แล้วก็จะเราก็จะมาดูกันว่าเหรียญเนี้ย เหรียญอินเดียเนี่ยนวะเขาดูกันยังไงนะครับ และที่สำคัญ ท้ายนะครับเราก็จะมาดูว่า ราคาของเหรียญหลวงปู่โต๊ะ รุ่นเยือนอินเดียเนื้อนวะปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับราคาท้องตลาดเนี่ยเขา ซื้อหาเท่าไหร่นะครับเป้ยางโทนนะครับ วันนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเจ้าของพระก่อนนะครับเพราะพระองค์เนี้ย ผมซื้อมาแล้วก็ได้ขายไปนะครับเพื่อการศึกษานะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่องเหรียญเยือนอินเดียเนื้อนวะหลวงปู่โต๊ะนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับแล้วก็ประวัติของหลวงปู่โต๊ะ ย่อๆนะครับ แล้วก็จะเราก็จะมาดูกันว่าเหรียญเนี้ย เหรียญอินเดียเนื้อนวะเขาดูกันยังไงนะครับ และที่สำคัญ ท้ายนะครับเราก็จะมาดูว่า ราคาของเหรียญหลวงปู่โต๊ะ รุ่นเยือนอินเดียเนื้อนวะปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับราคาท้องตลาดเนี่ยเขา ซื้อหาเท่าไหร่นะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านนะครับ ท่านเนี่ยเป็นพระที่เคร่งกรรมฐานมาก แล้วก็ท่านเนี่ยนะครับมีจิตใจเมตตานะครับ ไม่ว่าชาวบ้านนะครับ จะมา นิมนต์ท่านไป ท่านก็จะไปเกือบทุกที่นะครับ แล้วก็ ท่านเนี่ยถ้าไม่ติดภารกิจอะไรท่านก็จะไปนะครับ ท่านเนี่ยนะครับสังเกตได้ว่า ท่านจะไปปลุกเสกพระนะครับพิธีใหญ่ๆในประเทศไทยนะครับนะครับแล้วก็วัดปราสาทบุญญาวาส แล้วก็ เกจิคณาจารย์ ที่ไปปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดคณาจารย์ส่วนมากเนี่ยจะมีหลวงปู่โต๊ะไปปลุกเสกทุกที่นะครับ แล้วก็พูดถึงวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านตั้งใจปลุกเสก วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นนะครับ บางรุ่นเนี่ยปลุกเสกนานมากนะครับ ถึงสามไตรมาสพุทธคุณของวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ หลวงปู่โต๊ะตั้งใจปลุกเสกทุกรุ่นนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะนะครับก็ โชคลาภนะครับเมตตามหานิยมค้าขายนะครับร่ำรวย และหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ให้คำสอนของลูกศิษย์ไว้ว่าช่างเขาช่างมันนะครับ นั่นก็คือหมายถึงว่าไม่เอา เรื่องของคนอื่นนะครับเก็บมาคิด ให้มันอยู่ในใจนะครับให้มันหนัก คือใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขนะครับไม่เก็บไปคิดเล็กคิดน้อยนะครับช่างเขาช่างมันนะครับ เหรียญเยือนอินเดียนะครับมีจำนวนการสร้างทั้งหมดห้าเนื้อ มีเนื้อทองคำเนื้อนาคนะครับเนื้อเงิน นวะและก็ทองแดงนะครับเนื้อทองคำสร้างทั้งหมดสองร้ ห้าสิบ องค์นะครับเนื้อนาคสร้างทั้งหมด เก้าสิบ องค์นะครับ เนื้อเงินสร้างทั้งหมด หนึ่งพัน องค์เนื้อนวะสร้าง สองพัน องค์แล้วก็ทองแดง สองพัน องค์นะครับเป็นจำนวนที่ไม่เยอะนะครับ ประวัติของเหรียญเยือนอินเดียนะครับก็มีลูกศิษย์นะครับจะไปทอดกฐินที่ประเทศอินเดียนะครับก็เลยนิมนต์หลวงปู่ ไปด้วยนะครับหลวงปู่ก็ไปนะครับ หลวงปู่เนี่ยได้ไปนั่งบำเพ็ญประโยชน์นั่งสมาธิที่ประเทศอินเดียทั้งหมดห้าวันนะครับ แล้วก็ กลับมานะครับหลวงปู่ก็ได้สร้างเหรียญรุ่นเยือนอินเดียนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และหลวงปู่นะครับก็ได้ ฉันมังสวิรัตินะครับตั้งแต่นั้นตั้งแต่กลับมาจากอินเดียเลยนะครับเหรียญเยือนอินเดียนะครับเป็นเหรียญปั๊ม รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่โต๊ะนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แล้วเรามาดูกันเลยนะครับว่า เก๊แท้เขาดูกันยังไงนะครับ แล้วก็ มาดูจุดจ่ายตังค์นะครับเขาดูกันยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ เรามาเริ่มจาก ด้านหน้าเหรียญกันเลยนะครับ สังเกตนะครับเหรียญเนี่ย จะตึงนะครับ ไม่บวม แล้วก็จะมีโค้ดตอกตรงนี้นะครับ เป็นโค้ด ตอกมือนะครับ ใช้มือตอกนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับตัวหนังสือคมลึกชัดเจนนะครับ รายละเอียดคมลึกกระหนกคมลึกนะครับชัดเจนนะครับ และเนื้อนวะครับเห็นไหมครับ จำเนื้อแม่นๆนะครับผิวจำแม่นๆนะครับ แล้วเรามาดูทางด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ เราไปดูรูเจาะกันเจาะจากด้านหน้ามาด้านหลังนะครับก็จะมีรอยปิ้น มีเนื้อปิ้นออกมานะครับ ตัวหนังสือคมลึกชัดเจนมีกระแสปั๊ม กระจายออกไปเต็มเหรียญนะครับ มีเนื้อปิ้นธรรมชาติเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็มาดู ทางด้านตัวตัดเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะตัดเป็นมะละอย่างนี้นะครับ ตัด ไม่ขาดนะครับไม่มีฟันนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยมีฟันสักเท่าไหร่แต่ถ้าเหรียญเก๊นะครับ เก๊เนี่ย จะตัดทะลุไปเลยนะครับตัดทะลุแล้วก็ ผิวพรรณเหรียญนะครับก็จะไม่เหมือนกันครับเนื้อนวะ ก็จะ ทางวัดเนี่ยจัดสร้างเนื้อนวะมาเนี่ยก็มีส่วนผสมที่พิเศษนะครับ แล้วก็เก๊เนี่ยปลอมแปลงมาก็ไม่ค่อยเหมือนนะครับแล้วเรามาดูจุดจ่ายตังกัน จุดจ่ายตังของเหรียญนี้นะครับ สังเกตนะครับ ที่ตัวตัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีฟันเป็นบัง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 เลยนะครับ เนื้อทองแดงกับเนื้อ เนี่ยนะครับนวะนะครับมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับย้ำว่าทุกเหรียญตรงนี้นะครับเป็นจุดจ่ายตังเลยนะครับสำหรับเหรียญเยือนอินเดียเนื้อนวะโลหะนะครับ แล้วก็ เรื่องราคานะครับ ราคาท้องตลาดตอนนี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้ ก็ซื้อขายกันอยู่ ประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบนะครับ สองหมื่น บาทบวกลบเนื้อเนื้อนวะโลหะนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ยังมีเหรียญหลวงปู่โต๊ะ ที่จะแบ่งปันความรู้อีกต่อไปนะครับยังมีเหรียญ พัดยศยังมีเหรียญ อื่นๆอีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากช่อง YouTube นะครับเป้ยางโทนนะครับพระเครื่อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับผมครับ